ครับสวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าสั่ง vcontrol EVO นะครับ ตัวใหม่ แล้วก็บอกว่าให้ทางร้านช่วย ใส่โปรแกรมใส่แอปอะไรที่ จำเป็นต้องใช้นะครับ ก็เลยจะถือโอกาสมาทำคลิปวิดีโอ แนะนำกันอีกครั้งหนึ่งวิธีการเป็นยังไงต้องทำยังไงเปิดกล่องเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ปึ๊บขึ้นมานี่ก็ EVO สี ลูกค้าที่ สั่งซื้อเข้ามานะครับ Gunmetal Grey ถ้าดูไม่ผิดนะ สีเทาออก ควันปืนนะถ้าตามชื่อเขาเลย Gunmetal Grey นะครับ ในกล่องนะครับเปิดดูในกล่องนี่ก็จริงๆก็ไม่ได้ที่มีมาให้นะครับ ก็มี ห่อนี้ อันนี้เป็นสปริงกดนะครับ สายสำหรับ setup กับคอมพิวเตอร์ต่างๆนะฮะฝั่งเป็น Type C นะครับ เป็น Type C ฝั่งเครื่องเดินสายอยู่แล้วก็ นี่สายคล้องคอประมาณนี้ อันนี้สายผมใช้สายของผมก่อน ผมมีสายของผมอยู่นะครับ ลงก่อน เอาเริ่มต้นเลย เปิดเครื่องมานะครับ เปิดเครื่องด้านหลังนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปั๊บนี่โอ้โหสวยงามเลยใหม่ๆครับ อันนี้แสดงว่าเขาเซตเป็น ตัดมอเตอร์ไว้ เปิดขึ้นมากด setup นะครับ จะมีออกกับให้กด setup เลือกภาษา มีภาษาเยอรมัน เนื่องจากว่าประกอบที่เยอรมันนะครับ ผลิตที่เยอรมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน yes เลือกภาษา เราจะให้เลือก Wi-Fi นะครับ ให้ต่อ Wi-Fi ครั้งแรกจะให้ต่อ Wi-Fi อันนี้ผมต่อ Wi-Fi ที่ร้านเลยนะครับ ใส่ password Wi-Fi ไป Enter นะครับ ใส่ password เข้าไปแล้วก็ Enter เลย เครื่องจะจับ Wi-Fi นะครับ พอจับสัญญาณ Wi-Fi ได้ เครื่องจะทำการอัปเดต นะครับ ผมเข้าใจว่ามันเหมือนโทรศัพท์มือถือละ Basic Setup will be เป็นจัดการให้ละ อันนี้คืออัปเดตมาแล้วพอสวิตช์ก็จะย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เราสังเกตง่ายๆ คือถ้าสวิตช์ตัวไหนเราผลักปิดขึ้นมาแล้ว ไอ้สัญญาณเตือนนี่มันหายไปก็แสดงว่าสวิตช์อยู่ที่อันนั้น ในเบื้องต้นผมแนะนำให้สวิตช์ assignment นะครับ ให้ทำสวิตช์ก่อน อันนี้จะเป็นการ setup ในส่วนของวิทยุนะครับ ให้วิทยุจำว่าสวิตช์นี้อยู่ตรงไหน สวิตช์มอเตอร์นะครับ อยู่ที่สวิตช์2อย่างสวิตช์ตำแหน่งของสวิตช์ก็จะตามนี้นะครับ1 2 3 4 5 6ตำแหน่งสวิตช์มี6สวิตช์ ตำแหน่งควบคุมมอเตอร์นะครับ บ้านเราส่วนใหญ่นิยมเป็นสวิตช์นี้ก็เท่ากับ1 2 3 4 5สวิตช์5เราเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนนะครับ คุณลูกค้าเจ้าของเครื่องจำด้วยนะฮะว่าคือผมใช้สวิตช์นี้สวิตช์5นะครับ run ถูกต้องแล้ว off ถูกต้องนะครับเราลองผลักดูนะครับ ว่าตำแหน่งมันถูกต้องไหมตำแหน่งนี้สังเกตนะครับคือ off มี idle มี run run ก็คือมอเตอร์จะทำงานนะครับ idle นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ เวลาเราต้องการให้มันเหลือรอบอยู่เพื่อเวลาฝึก auto นะครับ เหลือรอบอยู่ 5% 10% 15%อะไรก็แล้วแต่ นะครับ เวลา รอบมันจะหมด เราสามารถผลักกลับ speed จะทำงานได้ทันทีเลยนะครับ รอบจะมาทันที แต่ถ้าเราผลักหมดมาเลยเนี่ย off เลยเนี่ย เราผลักกลับไป run เนี่ยนะครับ มันจะ ต้องผ่าน soft start ก่อน ซึ่งบางทีรอบมันมาไม่ทันเราจะเห็นว่าบางที สวิตช์ idle เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับหรือตำแหน่ง idle เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะ run พอผลักเรากลับมา idle เนี่ยรอบจะยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้หยุดเลยเหมือน off นะ อยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นอยู่กับเราไปตั้งที่ในโหมด governor นะครับ เนี่ยจะมีให้ตั้งโดยทั่วไปโรงงานจะเซตมาให้เหลือประมาณ 10%นะครับ เราสามารถปิดได้คือเป็นศูนย์ก็ได้ หรือเพิ่มก็ได้อย่างเงี้ยครับนะฮะโอเค ตำแหน่ง bank switch ก็คือ bank 1 bank 2 bank 3 bank 1 bank 2 3ก็คือ เราใช้เป็นทั่วไปจะเป็นสวิตช์2นะครับ ผมในเบื้องต้นผมตั้งไว้ขนาดนี้นะสวิตช์2 bank 1 bank 2 bank 3เราผลักดู bank 3อันเราลองผลักดูนะครับ bank 2 bank 3 bank 1อันนี้มันผิดแล้ว มันควรจะเป็นอยู่นอกสุดเป็นแบงค์1แล้วก็ผลักมาเป็นแบงค์2เป็นแบงค์3อันนี้มันผิดเราก็มาแก้ที่ normal reverse นะครับ reverse เป็นตำแหน่งนอกเป็นแบงค์1ถูกละ2 3อันนี้ถูกต้อง สวิตช์ตำแหน่ง buddy อยู่ที่สวิตช์1ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ อันนี้เราจะสังเกตดูนะครับ อันนี้เราผลักสวิตช์1 option 1เป็นสวิตช์4 option 2สวิตช์5ก็ไม่แก้ไม่ผลอะไร option 3สวิตช์6นะครับ สิ่งที่ผมอยากตั้งเพิ่มเติม par lock นะครับ ผมอยาก off นะครับ par lock นี่ ผมไม่เคยได้ใช้นะครับ ผม off นะครับตัดปัญหา safety safety ก็คือเหมือนเป็นสวิตช์ตัดมอเตอร์ 2 ชั้นนะครับ ผมเอาไว้ข้างๆกับอันนี้แล้วกัน ผมเอาไว้ที่ สวิตช์4ผมขอเปิดใช้นะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็ช่วย safety อีกชั้นหนึ่ง On ผมเอาสวิตช์4 Open Save อันนี้ reverse อยู่จะเห็นบอกว่าจะ ส่วนตัวคือผมอยากให้ผลักลงมาเนี่ยเป็น safe นะครับ แล้วก็ผลักออกเนี่ย เป็น Open เพราะนั้นผมก็ reverse เบื้องต้นสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Finish ทีนี้มาเข้าแอป มา แอปก็ เปิด แอป vbar Control Manager นะครับ แล้วก็เสียบสาย ปึ๊บเนี่ยครับ สาย Type C เสียบนี่นะครับ แล้วก็มาเสียบ อันนี้ก็จะใช้เวลาสัก นี้เสียบแล้วยังไม่เจอนะครับ กดที่รูป เฟืองนี่แล้วก็ เลือก USB Stick Mode นะครับ หน้าจอจะขึ้นอย่างนี้ แล้วทีนี้วิทยุก็จะลิงก์กับแอปนะจะเห็นว่าเริ่มทำงานได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับเดี๋ยวหลังจากใช้เวลาไปสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องมีการอัปเดตนะฮะสื่อสารกันได้แล้ว ถ้าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกตรงนี้ กดที่แอปพลิเคชันนะครับ เขาให้ผมล็อกอิน นะครับ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลย ไป เขาให้ register นะครับ ก็ คลิก register เลย โอเค Register แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องหมายถูกแล้ว มีเจ้าของแล้ว เจ้าของเป็น account ของผมนะฮะ ทีนี้ เราก็จะมาเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการลงนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ Pro Addition Pro ก็ลงไว้ก็ได้นะครับ Pro นี่จริงๆเสียเงินนะครับ มันจะมีแอปบางแอป ซึ่งเป็นแอปที่จะต้องเสียเงินเพิ่ม นะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้โหลดไม่เคยโหลดหรอก เพราะว่าไม่อยากเสียเงิน แต่ก็เอาไว้เผื่อว่าลูกค้าอยาก นั่นนะครับ เผื่อว่าลูกค้าอยากเสียเงินเพิ่ม นะครับ อันนี้เขามีมาให้แล้วนะครับ พวกนี้ V bar Neo Evo เนี่ยครับ ถ้าคำว่าโอเคนี่คือมีอยู่แล้วในเครื่องนะครับ Multi Rotor ผมไม่เอาแล้วกัน Wireless Simulator ผมไม่เอา อ่ะ มาดูที่ extension ได้มีอะไรมั่ง อันนี้เอานะครับ User Screen Modify Parameter เนี่ย มีประโยชน์ Battery Logbook เอาFuel Meter เนี่ยผมไม่เอา เพราะนี่รู้สึกเหมือนจะเป็นพวก ไปวัดขนาดของอะไรอะพวกความ น้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ การไหลของน้ำมัน ผมคิดว่าไม่เอา Buddy Box Function ก็โหมด เขาเรียกอะไร เทนเนอร์ครับ เอาแล้วกัน อันนี้ผมไม่เอาข่าวจาก mikado นี่ ข่าว mikado ทำงานยังไงก็คือ New from mikado คือเวลาถ้าเกิดเครื่องต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ถ้ามีข่าวอะไร มันก็จะเด้งกิ้งขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่เอา Pit Stick Click ไม่เอา Screenshot อันนี้ถ้าในกรณีใช้ อยู่กับ cloud อยู่กับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถ เหมือนกับอะไร screenshot หน้าจอส่งขึ้นไปบน cloud แล้วก็แชร์ได้ อันนี้ไม่ผมไม่เอา auto switcher อันนี้กลับหัวให้อันนี้ผมไม่เอาให้หัวมันเด้งไปเด้งมางงนะครับ temperature switch External temp sensor อันนี้เอานะครับ canopy mounting เอาแล้วกัน fail safe ไม่เอา Set up rescue เนี่ยผมเอาไว้นะครับเผื่อลูกค้าใช้ Neo Evo Macrocell เอา Pressure Throttle Curve กับ Nitro ผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ System Evo Firmware Update System เนี่ยเอาให้อัปเดต Firmware ได้ <coughs> Welcome นี่ไม่ Welcome เนี่ยถ้ากดเข้าไปคือล้างหมดนะครับ Auto Installation เอา Home Zone ไม่เอาก็ได้ SIM Wi-Fi Screen Lock ไม่เอา W Evo Extension โอเค มีมาแล้ว ผมจะเอาเท่าที่จำเป็นนะครับ UNI Scorpion Hobby Wing บ้านเราไม่มี YGE Contronic นี่แทบไม่เคยเห็น นี้ไม่เอา Sensor Hub นี่เอา RC Voltage Monitor เอา GPS นี่มันใช้กับพวก ความเร็วของเฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับการจับความเร็วผมคงไม่ได้ใช้นะครับ Pressure Sensor อันนี้ใช้กับพวก Vario หรือว่าเครื่องบิน เกี่ยวกับ ความเร็วนะครับ แบตเตอรี่ ID นี่เอา Fix Battery ID เอา อันนี้รอบต่ำหรือสูงจริงๆผมก็ไม่เคยได้ใช้ไม่เอาดีกว่า Timer เอานะครับ Voice นี่มันเลือกได้อย่าเอาเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายเอาเสียงถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอันนี้นะครับถ้าอันนี้เป็นเสียงซูซานเหมือนไอ้นั่นนะครับ ซูซานแล้วกัน Talking Switch เวลาเราผลักสวิตช์ก็จะมีเสียง Talking Telemetry เอา Dark ก็มีแล้ว อันนี้ครับที่ผมบอกว่าต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ Pro ทั้งหมดเลย Professional ทั้งหมดเลยพวกนี้เสียเงินเพิ่มหมดนะครับพอคลิกเข้าไปเนี้ยก็จะให้เรา จ่ายเงินก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่เอาเลยนะครับพวกโปรนะ อันนี้ก็เหลือเฟือแล้ว OE bar setup เผื่อไว้นะครับเผื่อเจอกล่องเก่า ปึ๊บ เครื่องบินไม่เอามันก็จะแค่นี้ ผมคลิกหมดแล้ว กลับไปดูที่แอปนะครับ กลับไปดูที่แอปจะเห็นว่ามันหมุนทำการอัปเดตอยู่ นะครับที่เราคลิกเลือกไปทั้งหมดเลยกำลังอัปเดตอยู่ ครับหลังจากใช้เวลาประมาณ พักหนึ่ง3 นาที 2-3 นาทีนะครับ ก็อัปเดตหมดครบทุกอย่างแล้ว เราจะสังเกตดูนะครับว่า มันจะมีอย่างเงี้ยครับจะมีทุกอย่างว่าโอเคโอเค แบตเตอรี่ล็อกนะครับมันจะเป็นชื่อแอปที่เรานั่นไว้นะครับ Buddy Box อะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอเคโอเคโอเคหมดเลย นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องหมายบวกสีเขียวตรงนี้ นะก็แสดงว่า อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อันนี้เป็นขั้นตอนการอัพ แอปนะครับแอปอันไหนที่ไม่ใช้ก็สามารถลบออกได้โดยจะใช้ Wi-Fi หรือว่า เสียบกับคอมก็ได้แต่ก็แนะนำให้เสียบกับคอมนะครับเพราะบางที Wi-Fi เนี่ยบางทีมันทำงาน ผมไม่อยากให้เปิดไว้ด้วยซ้ำเพราะว่า เวลาเปิด Wi-Fi ไว้เวลาเรามาเปิดเจอมันเจอ Wi-Fi ที่เราล็อกไว้นะครับมันลิงก์อัตโนมัติแล้ว บางครั้งมันมีแอปที่อัปเดตอยู่นะครับมีแอปที่อัปเดตอยู่มันอัปเดตอัตโนมัติ บางทีมันอัปเดตไม่เสร็จ เราไม่รู้ว่ามันอัปเดตอยู่แล้วเราไปปิดเครื่องนะครับเพราะฉะนั้น Wi-Fi ปิดไปเลยครับนานๆครั้งเอาเสียบกับคอมทีนึง นะแนะนำอย่างนี้แล้วกัน พอเสียบกับคอมมันก็จะแอปไหนมันมีการอัปเดตมันก็จะอัปเดตเลยจนขึ้นเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าจบแหละนะฮะไม่ต้องเปิดเลย Wi-Fi โอเคเดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ vcontrol EVO นะครับขอบคุณมากครับ